สวัสดีครับ เลี้ยงงัวคือเก่าครับพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นข้าวโพดนะครับเนี่ย หลังจากที่เรา เก็บฝักข้าวโพดออกแล้วนะครับ เราก็ต้อง ทำการ เขี่ยแปลงออกนะครับ ต้นข้าวโพดสดๆแบบนี้ เราก็นำมาให้งัวเลยครับ ซึ่งเป็น อาหาร งัวได้ครับ และก็ เป็นการ โดยที่เราบ่ต้องไปเผาครับผม ตัดมันแล้วสับ คันมีเครื่องบดเราก็บดให้งัว ประโยชน์ของมันหลายเด้ข้าวโพดครับพี่น้อง หมาก ผล หรือว่าที่เป็นฝักนะครับ เราก็ให้ คนกิน ส่วนใบกับพวกลำต้นจั่งซี้ นะครับ เราก็เอามาให้งัวได้ครับผม เลี้ยงงัวอยู่ใต้ต้นประดู่นะครับ ครับประดู่ เบิ่งครับ เบิ่งมันมักส่ำใด งัวมันชอบกินนะครับ เพราะว่าข้าวโพดก็ได้เก็บฝักออกแล้วครับ ลำต้นมันก็ยังเขียวอยู่ครับเนี่ย คันเราสิตัดถิ่มก็เสียดายครับ ก็เลย เอามาให้วัวกินครับ งัวมักเด้พี่น้อง นะ บางเจ้าละลายเพิ่นก็สีใส่ถุงปุ๋ยขายครับผม ก็สร้างรายได้ให้อีกทางหนึ่งครับผม แต่ว่างัวก็มักล่ะ กินดีกว่าหญ้าครับ แต่ว่าเราก็ ต้อง ใส่ต้นทุนนะครับ คันเราสิซื้อข้าวโพดสับมันก็ ตกถุงอยู่ประมาณ35 บาทมั้งครับ3ถุงร้อยนะครับ ก็ เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผู้ใดมีข้าวโพดหลายก็อย่าไปสับถิ่มนะครับพี่น้อง เอามาตัดให้งัวให้ควายกิน หรือว่า เอาไปบดขายครับบดขายให้ฟาร์มงัวฟาร์มควายนะครับ ว่ามันสิเข้าหน้าแล้งแล้วพี่น้อง หลังจาก เก็บเกี่ยวข้าวไปเนาะพุ่น เดี๋ยวอยู่ แปลงด้านล่างครับผมรอมื้ออื่นรอคิวมื้ออื่น ครับ นี่ก็สามารถทดแทน หญ้าช่วงหน้าแล้งได้อย่างดีครับผมเราไป บดแล้วหมักใส่ถุงไว้ครับ อ้วนบ่พี่น้องงัว <laughs> ส่วนฝักมันเราก็เอาไปขายครับ แจกพี่แจกน้องไปครับมื้อเช้าข้าวโพด เทิงข้าวโพดเทิงบักเขือครับ แปลงทดลองครับเพราะปีหน้าได้ขุดสระ อยู่หน้าสวนผักหวานครับ เนาะพี่น้อง ไปสิปลูกข้าวโพดขายได้พะนะ <laughs> โครงการนะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยัง อยู่แต่กับงัวครับ นี่ออกมาแต่งทางให้รถเกี่ยวลงครับ กลับมาเมือเขานะครับนำกันแท้ ก็เลยเอางัวเข้าฮ่มครับบรรยากาศ แดดร้อนมาครับพี่น้อง ยังฝนสิตกเนี่ยครับ กินเป็นแต่แซ่บแห้งพี่น้อง <laughs> กินไปเลยครับ กินฮอดดอกมันหุ่น เห็นปะดอกแห้งๆนะ นี่ลูกสาวแจ็คพอตครับนี่ ท้องผ่านรอบไปแล้ว 3 เดือนครับ รอติดตามครับ เอา มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผม ประโยชน์ของข้าวโพดเด้อพี่น้อง